ฝาแฝดสองคน ผู้ชายหนึ่งคน และการแต่งงานที่ไม่มีใครรู้ความจริง คืนแรกหลังพิธี เสียงเครื่องจักรดังขึ้นในบ้าน พร้อมเอกสารที่มีชื่อของใครบางคน รอให้ถูกลบออกจากโลกนี้ เมื่อความรักกลายเป็นการเลือก และหนึ่งชีวิตต้องหายไป ใครจะเป็นคนรอด และใครคือเหยื่อที่ถูกเตรียมไว้ตั้งแต่เกิด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทรยศ แต่คือแผนการที่เย็นชา ซ่อนอยู่หลังคำว่าครอบครัว ดูให้จบ เพราะความจริงตอนท้าย จะทำให้คุณไม่กล้ามองกระจกเหมือนเดิมอีก แสงไฟในโถงพิธีแต่งงานสั่นไหวเหมือนหายใจไม่สม่ำเสมอ กลิ่นดอกลิลลีขาวผสมกับน้ำหอมราคาแพงจนแสบจมูก ฉันยืนข้างกระจกสูง เห็นเงาสะท้อนสองร่างที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว ยกเว้นดวงตา ดวงตาของพี่สาวเย็นกว่า ของฉันร้อนรนและสั่น เสียงดนตรีเบา แต่หัวใจเต้นดัง ดังเกินกว่าจะกลบความเงียบในอก เราสวมแหวนวงเดียวกัน ในคนละพิธี ในคนละวัน กับผู้ชายคนเดียวกัน เขายิ้ม รอยยิ้มที่ฉันเคยเชื่อว่าเป็นของฉันคนเดียว ผิวมือของเขาเย็น เย็นกว่าที่ควรจะเป็น คืนแรกหลังแต่งงาน พื้นไม้ในบ้านใหม่ร้องเอียด เสียงนั้นลากยาวเหมือนคำเตือน ผ้าม่านสีครีมพลิ้วช้า กลิ่นฝนเก่าติดอยู่ในอากาศ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าจากชั้นบน ช้า หนัก เหมือนคนที่กำลังแบกความลับ ประตูห้องนอนเปิด แสงไฟลอดออกมาเป็นเส้นบาง ฉันเห็นเงาสองเงาทับซ้อน เงาที่ฉันจำได้ดีเกินไป หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ลมหายใจติดคอ มือเย็นเฉียบ ฉันถอยหลัง เท้าเหยียบอะไรแข็ง เสียงกระทบโลหะดังแหลม แหวนอีกวงกลิ้งออกมาจากใต้โต๊ะ ชื่อที่สลักอยู่ด้านใน ไม่ใช่ชื่อฉัน ไม่ใช่ชื่อพี่สาว เสียงหัวเราะเบาๆดังจากด้านบน เสียงเดียวกับที่กระซิบคำสาบานในวันแต่งงาน ผนังดูเหมือนจะขยับ เพดานต่ำลง อากาศหนักจนหายใจลำบาก ฉันขึ้นบันไดทีละขั้น ราวบันไดเย็นจัด เหมือนจับกระดูก หน้าห้องนอนเปิดค้าง กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบตา เตียงยับ หมอนสองใบ มีรอยลิปสติกสีเดียวกัน พี่สาวยืนหันหลัง ไหล่เกร็ง เสียงเธอสั่น เหมือนกระจกกำลังจะแตก เขาหันมา ดวงตาไม่สะท้อนแสง เหมือนหลุมลึกที่ดูดทุกอย่างเข้าไป บนโต๊ะหัวเตียง เอกสารกองหนึ่ง รูปถ่ายของเรา ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่วันที่ยังแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร กระดาษแผ่นบนสุดมีตราประทับสีแดง วันที่ ลายเซ็น และชื่อผู้รับผลประโยชน์คนเดียว เสียงฝนกระหน่ำใส่หลังคา ดังเหมือนเสียงปรบมือ หัวเราะเยาะ พี่สาวหันมา น้ำตาไหล แต่รอยยิ้มแข็งค้าง เธอกระซิบว่าทุกอย่างถูกวางแผน ตั้งแต่แรก ตั้งแต่วันที่เราเกิด ไฟในห้องกระพริบ เงาของเราสามคนทาบทับกันบนผนัง แยกไม่ออกว่าเงาไหนเป็นของใคร มือของเขาเอื้อมมาหา นิ้วสัมผัสข้อมือฉัน เย็นจนชา เสียงกุญแจหมุนดังคลิกจากด้านนอก ประตูปิด เสียงกลอนล็อกดังหนัก อากาศในห้องนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เอกสารถูกเลื่อนมาข้างหน้า ปากกาวางตรงกลางโต๊ะ แสงไฟส่องลงบนเส้นชื่อว่างเปล่า ที่กำลังรอให้ใครสักคนเขียนต่อมือของฉันสั่น ปลายนิ้วชา หมึกในปากกาหนักเหมือนเลือด เสียงหายใจของพี่สาวอยู่ใกล้ ใกล้จนได้ยินการสั่นของฟัน กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นยาฆ่าเชื้อ เหมือนห้องผ่าตัดที่ไม่มีทางหนี เขายืนอยู่หลังฉัน เงาของเขาทาบลงบนเอกสาร บดบังแสง บดบังทางเลือก เสียงกระดาษเสียดสีกัน เมื่อเขาเปิดแฟ้มอีกเล่ม ภาพถ่ายใหม่ เป็นภาพของพี่สาว นอนนิ่ง ดวงตาเปิด แต่ไม่มีแววชีวิต ฉันหันไปมอง ลมหายใจขาดห้วง โลกหมุนช้า เหมือนจมลงในน้ำลึก พี่สาวกรีดร้อง แต่เสียงถูกผนังดูดกลืน เหมือนบ้านหลังนี้หิวเสียงเจ็บปวด เขาวางมือบนไหล่เธอ แรงกดหนัก หนักเหมือนคำตัดสิน ไฟดับลงชั่ววินาที ความมืดกลืนทุกอย่าง ได้ยินเพียงเสียงหัวใจ ของใครบางคน ที่ไม่ใช่ของฉัน เมื่อไฟติดอีกครั้ง บนโต๊ะมีแก้วน้ำสองใบ หนึ่งใบใส อีกใบขุ่น กลิ่นขมลอยขึ้นแต่จมูก เขาบอกให้เลือก น้ำเสียงเรียบ เหมือนอ่านรายการของใช้ มือของพี่สาวสั่น เธอถอยหลัง ชนผนัง เสียงกระแทกดังทึบ ฉันเห็นรอยช้ำที่ข้อมือเธอ รอยเก่า รอยใหม่ ซ้อนทับกันเหมือนแผนที่ เขาขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงกระซิบในหู คำสัญญา คำขู่ แยกไม่ออกว่าอะไรคืออะไร แก้วน้ำถูกดันมาข้างหน้า หยดน้ำสั่น สะท้อนใบหน้าของฉัน บิดเบี้ยว เหมือนตัวตนที่ถูกฉีกออกเป็นสองส่วน พี่สาวส่ายหน้า น้ำตาไหลลงพื้น เป็นจังหวะเดียวกับเสียงนาฬิกา ติก ติก เหมือนนับถอยหลัง ประตูอีกบานในห้องเปิดออก กลิ่นอับของห้องลับพุ่งออกมา มีเตียงเหล็ก มีสายรัด มีรอยเล็บขีดบนผนัง ฉันเข้าใจทันที ลำคอแห้งผาก กลืนไม่ลง เขายิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเดิม ที่เราเคยหลงเชื่อ พี่สาวทรุดลง เสียงสะอื้นสั้น ขาด เหมือนไฟที่กำลังจะดับ ปากกากลิ้งบนโต๊ะ หยุดตรงขอบ เหมือนกำลังตัดสินใจแทนเรา เขาบอกว่าฝาแฝดต้องสมบูรณ์ ต้องมีคนหนึ่งหายไป เพื่อให้อีกคนอยู่รอด แสงไฟส่องลงบนเอกสารอีกครั้ง เส้นชื่อยังว่าง แต่เงามือของใครบางคน เริ่มทาบลงมาอย่างช้าๆเงามือนั้นไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่ของพี่สาว มันเป็นเงาที่สั่น เหมือนลังเล เหมือนรู้ว่าการเขียนชื่อครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงปากกาขูดเบา แต่ดังในหัว ดังเหมือนฟ้าผ่าในห้องปิด พี่สาวเงยหน้า ดวงตาแดง เต็มไปด้วยความวิงวอน ที่ฉันไม่กล้ามองตรง กลิ่นน้ำขุ่นแรงขึ้น เหมือนโลหะ เหมือนความตายที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำใส เขาขยับเก้าอี้ เสียงขาเก้าอี้ครูดพื้น ยาว ช้า เหมือนลากศพผ่านห้อง ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่ต้นคอ อุ่น แต่ทำให้ขนลุก เหมือนสัตว์นักล่าที่มั่นใจในเหยื่อ ชื่อแรกเริ่มปรากฏบนกระดาษ เส้นหมึกสั่น ไม่มั่นคง แต่ไม่หยุด หัวใจฉันเต้นแรง จนหูอื้อ โลกทั้งใบเหลือแค่โต๊ะ เอกสาร และมือที่กำลังเขียน พี่สาวร้องเรียกชื่อฉัน เสียงแตก เหมือนแก้วร้าว แต่ฉันได้ยินชัดเจนเกินไป น้ำตาหยดลงบนพื้น กระเด็นใส่ปลายเท้า เย็น เหมือนเตือนว่าทุกอย่างยังจริง เขาหัวเราะในลำคอ เสียงต่ำ สั้น เหมือนพอใจ ประตูห้องลับด้านหลังส่งเสียงดัง คล้ายมีใครขยับตัว สายรัดเหล็กกระทบกัน กรุ้งกริ้ง ฉันเงยหน้าขึ้น มองกระจกบานใหญ่ เห็นเราในนั้น สองคน หน้าเหมือนกัน แต่สายตาต่าง หนึ่งคนแตกสลาย อีกคนกำลังจะถูกสร้างใหม่ ชื่อบนเอกสารใกล้เสร็จ หมึกซึม แผ่ เหมือนเลือดที่หยุดไหลไม่ได้ เขาวางมือทับมือฉัน แรง หนัก บังคับให้เส้นสุดท้ายลากยาว ในวินาทีนั้น ไฟในบ้านดับลงทั้งหมด ความมืดโอบล้อม เสียงฝนเงียบหาย เหมือนโลกหยุดฟัง มีเพียงเสียงลมหายใจ สามจังหวะ ไม่เท่ากัน และเสียงปากกาที่ยังเคลื่อนต่อไป ในความมืด โดยไม่มีใครกล้าหยุด ความมืดทำให้ประสาทไวขึ้น ฉันได้กลิ่นหมึกชัดเจน กลิ่นคาว เหมือนเลือดสด มือที่จับปากกายังเคลื่อน ทั้งที่ฉันไม่รู้สึกถึงแขนของตัวเอง เหมือนร่างกายถูกยืมไปใช้ พี่สาวสะอื้น เสียงต่ำ แหบ เหมือนคนที่ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตา เขากระซิบข้างหู เสียงนุ่ม ช้า เหมือนสอนเด็กเขียนชื่อครั้งแรก นิ้วของเขากดข้อมือฉัน แรงกดทำให้กระดูกเจ็บ ความเจ็บนั้นแล่นขึ้นสมอง แต่ไม่อาจหยุดมือได้ ไฟฉุกเฉินสีแดงติดขึ้น แสงแดงทาบผนัง เหมือนห้องทั้งห้องถูกย้อมด้วยเลือด เงาของเราสามคนชัดขึ้น เงาของพี่สาวเล็ก เงาะ เหมือนกำลังจะหายไป เสียงโลหะจากห้องลับดังอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ ใกล้จนรู้สึกถึงแรงสั่นของพื้น ฉันมองชื่อบนเอกสาร ตัวอักษรคุ้นตา คุ้นเกินไป เหมือนเคยฝันถึงมันตั้งแต่เด็ก ความทรงจำบางอย่างผุดขึ้น โรงพยาบาล กลิ่นยา เสียงเครื่องวัดหัวใจ เสียงผู้ใหญ่เถียงกัน คำว่าเลือก คำว่ารอด ฉันเริ่มเข้าใจ ลมหายใจติดขัด อกแน่น เหมือนถูกกดด้วยมือที่มองไม่เห็น พี่สาวมองฉัน สายตาไม่โกรธ ไม่โทษ มีเพียงความโล่งใจปนความกลัว เหมือนเธอรู้ รู้มานานแล้ว เส้นสุดท้ายของชื่อใกล้เสร็จ หมึกหยด ไหลลงตามขอบกระดาษ ช้า หนา เขาปล่อยมือ ถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัดในความเงียบ ไฟแดงส่องชื่อบนเอกสาร ทำให้มันดูเหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังหายใจ ประตูห้องลับเปิดออกกว้าง อากาศเย็นจัดพุ่งออกมา ปะทะหน้า จนผิวชา สายตาของเขามองสลับไปมา ระหว่างฉัน กับพี่สาว เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักบางอย่างอีกครั้ง เสียงนาฬิกาหยุดเดิน ความเงียบหนาแน่น จนได้ยินเสียงเลือดไหลในหู เอกสารถูกยกขึ้นช้าๆขอบกระดาษสั่น เหมือนมันเองก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเขาอ่านชื่อบนกระดาษ ช้า ชัด เหมือนพิธีกรรม เสียงนั้นทำให้ผิวหนังฉันเย็นวาบ เหมือนมีลมผ่านกระดูก พี่สาวหลับตา ไหล่ตก เหมือนยอมรับบางอย่างที่หลีกเลี่ยงมาทั้งชีวิต ไฟแดงส่องหน้าของเธอ ทำให้เงาใต้ตาลึก ลึกเหมือนหลุมที่ไม่มีทางปีนขึ้น เขาพับเอกสาร เสียงกระดาษพับดังกรอบ เหมือนเสียงกระดูกหัก กุญแจอีกดอกถูกวางบนโต๊ะ โลหะกระทบไม้ เสียงนั้นหนัก และสุดท้าย สายตาของเขาหยุดที่ฉัน ยาว นิ่ง เหมือนกำลังมองสิ่งของไม่ใช่คน ฉันพยายามพูด แต่เสียงไม่ออก ลิ้นหนัก เหมือนถูกเย็บติดกับเพดานปาก พื้นสั่นเล็กน้อย จากด้านหลัง เสียงเครื่องจักรเริ่มทำงาน ต่ำ สม่ำเสมอ กลิ่นสนิมลอยเข้ามา ปนกับกลิ่นยา ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน พี่สาวถูกดึงแขน เธอสะดุ้ง เสียงร้องขาด เหมือนผ้าถูกฉีก เล็บของเธอขูดพื้น ทิ้งรอยยาว ขาว เหมือนรอยขีดบนผนังในห้องลับ ฉันก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าว ขาอ่อน แทบทรุด เขายกมือขึ้น สัญญาณหยุด ง่าย เด็ดขาด สายตาของพี่สาวมองกลับมา ดวงตานั้นส่องแสง ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นคำขอ แสงไฟแดงสะท้อนในน้ำตา ทำให้มันดูเหมือนเลือด ประตูห้องลับเปิดกว้างขึ้น อากาศเย็นจัดพัดแรง จนฟันกระทบกัน ข้างใน เตียงเหล็กสะอาดเกินจริง สายรัดวางเป็นระเบียบ เหมือนรอแขกสำคัญ เสียงเครื่องจักรดังขึ้นอีกระดับ จังหวะสม่ำเสมอ เหมือนหัวใจที่ไม่ใช่ของคน เขาขยับเข้ามาใกล้ฉัน ยื่นเอกสารอีกแผ่น แผ่นที่มีชื่อฉันพิมพ์ไว้แล้ว หมึกแห้ง เรียบร้อย เหมือนเตรียมมานาน มือของฉันยกขึ้นช้า ช้าเหมือนต่อต้านเวลา ปลายนิ้วสัมผัสกระดาษ เย็น ไร้ชีวิต ด้านหลัง เสียงสายรัดถูกดึง เสียงโลหะตึง ดังชัดในหัว พี่สาวไม่ร้องแล้ว ความเงียบของเธอดังกว่าเสียงใด เขาพูดคำเดียว คำที่ทำให้โลกเอียง คำว่า ถึงเวลา คำพูดนั้นยังลอยอยู่ในอากาศ หนัก กดทับอก ฉันมองเอกสารในมือ กระดาษเย็น เหมือนผิวคนที่หยุดหายใจ ไฟแดงกระพริบ จังหวะเดียวกับเครื่องจักร เตือน ซ้ำ ไม่ปราณี พี่สาวถูกพาเข้าไป เท้าเปลือยสัมผัสพื้นโลหะ เสียงดังแผ่ว แต่ชัดเจน กลิ่นยาหนักขึ้น แสบตา จนภาพตรงหน้าพร่า ฉันเห็นสายรัดถูกวางบนข้อมือเธอ บนข้อเท้า บนหน้าอก ทุกเส้นพอดี เหมือนวัดขนาดมาก่อน เธอหันมามอง รอยยิ้มบาง สั่น เหมือนกำลังปลอบฉัน ริมฝีปากเธอขยับ ไร้เสียง แต่ฉันอ่านออก คำว่าอยู่ต่อ หัวใจฉันเต้นแรง แรงจนเจ็บ เหมือนจะฉีกอกออกมา เขาขยับเข้ามาด้านหลัง มือแตะหลังคอ อุ่น แต่ทำให้ขนลุก เสียงปากกาคลิก เขาชี้ตำแหน่งลายเซ็น ปลายปากกากดลง ทิ้งรอยบุ๋มบนกระดาษ พื้นสั่นอีกครั้ง เครื่องจักรเร่งจังหวะ เสียงโลหะเสียดสีกัน ยาว ไม่หยุด ฉันได้ยินเสียงหายใจของพี่สาว ช้าลง ลึก เหมือนกำลังเตรียมรับบางอย่าง ไฟสีขาวสว่างวาบจากในห้องลับ ตัดกับแสงแดง แสบตา กลิ่นไม่จางๆลอยออกมา ผสมกับกลิ่นยา ทำให้คอขม ฉันเงยหน้ามองกระจก เห็นตัวเอง หน้าซีด ดวงตากว้าง เหมือนคนแปลกหน้า เงาของฉันดูหนาขึ้น ทับซ้อน เหมือนมีใครอีกคนยืนอยู่ข้างใน เสียงเครื่องจักรหยุดชั่ววินาที เงียบ จนได้ยินเสียงเลือดในหู จากนั้น เสียงชีพจรดังขึ้น ไม่สม่ำเสมอ เขายิ้ม พอใจ เหมือนงานกำลังสำเร็จ ฉันกำกระดาษแน่น ขอบคมบาดฝ่ามือ ความเจ็บทำให้รู้สึกว่ายังมีตัวตน เสียงสัญญาณเตือนดังสั้น แหลม แล้วเงียบ พี่สาวหลับตา หน้าเรียบ สงบเกินไป แสงไฟในห้องลับหรี่ลง เงาสายรัดแนบแน่น แน่นขึ้นอีก เขาขยับมาข้างฉัน กระซิบเบา เสียงมั่นใจ ว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผน ฉันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศ หนัก อึดอัด เหมือนบ้านทั้งหลังกลั้นหายใจ มือของฉันยกขึ้นอีกครั้ง ปากกาชี้ลง ใกล้เส้นลายเซ็น ใกล้เกินกว่าจะถอย จากด้านใน เสียงเครื่องจักรเริ่มเดินใหม่ จังหวะใหม่ เร็วกว่าเดิมฉันวางปากกาลง เสียงกระทบโต๊ะเบา แต่ชัด เหมือนคำตัดสินสุดท้าย ฉันเงยหน้ามองเขา สายตานิ่ง ไม่สั่น ไม่ขอร้อง ฉันเลื่อนเอกสารกลับไป ช้า มั่นคง ปลายนิ้วเปื้อนหมึก แต่ไม่เขียนต่อ ไฟในห้องลับกระพริบ เครื่องจักรสะดุดจังหวะ เสียงผิดเพี้ยน เหมือนหัวใจที่เริ่มต่อต้าน เขาขมวดคิ้ว ครั้งแรก รอยยิ้มจางหาย ฉันก้าวไปข้างหน้า เข้าใกล้เตียงเหล็ก ความเย็นกัดผิว แต่สติชัดขึ้นทุกก้าว ฉันปลดสายรัดเส้นหนึ่ง แล้วอีกเส้น โลหะคลายตัว เสียงดังกรุ้งกริ้ง เหมือนโซ่ที่ถูกปลด สัญญาณเตือนดังยาว แหลม ไม่หยุด ไฟแดงดับ ไฟขาวสว่างเต็มห้อง เผยให้เห็นทุกอย่าง โดยไม่มีที่ซ่อน พี่สาวลืมตา ดวงตาสั่น แต่ยังมีชีวิต เขาถอยหลัง เก้าหนึ่ง สองเก้า เสียงรองเท้าลื่นบนพื้น ประตูบ้านเปิดออก ลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามา กลบกลิ่นยา กลบกลิ่นสนิม แสงเช้าส่องผ่านหน้าต่าง เป็นครั้งแรก ที่บ้านหลังนี้ดูธรรมดา ฉันพาพี่สาวออกไป ก้าวผ่านเงาที่เคยทับเรา เงานั้นค่อยๆจาง ด้านหลัง เสียงเครื่องจักรเงียบสนิท เหมือนไม่เคยมีอยู่ เมื่อเราก้าวพ้นประตู ฉันหันกลับไปมองกระจก เห็นเพียงคนเดียวในเงาสะท้อน ไม่ใช่เพราะอีกคนหายไป แต่เพราะเราไม่จำเป็นต้องเป็นเงาของกันอีก แสงอาทิตย์อุ่น ลมหายใจโล่ง และความเงียบครั้งนี้ ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป